รู้อย่างเดียวกันจะให้สอนอย่างอื่นได้อย่างไร ต้องสอนแบบเดียวกันเพราะเห็นแบบเดียวกันรู้แบบเดียวกันด้วยความเมตตาสัตว์โลกนั่นเองการสั่งสอนไม่ใช่สอนเพื่อโอ้เพื่ออวดพระพุทธเจ้าท่านพอทุกพระองค์แล้วท่านไม่หวังเอาอะไร ใครจะชมเชยสรรเสริญยกยอท่านว่าพุทธังธัมมังสรณังคัจฉามิก็ตามนี่เป็นผลประโยชน์สำหรับผู้กล่าวถึงผู้ยึดผู้เกาะพระพุทธเจ้าสำหรับพระองค์พอทุกอย่างแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนเกินทั้งหมดพระพุทธเจ้าไม่เอา เพราะพอแล้วนิพพานคือความพอเมืองพอนั่นเอง พออยู่ภายในจิตในใจไม่พออยู่ที่สถานที่ใด เนี่ยธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าแสดงไว้มากี่กัปกี่กัลป์นะ เราอย่าเข้าใจว่ามาแสดงเพียงพระพุทธเจ้าของเราพระองค์เดียวว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกนิพพานมีเปรตผีสัตว์ประเภทต่างๆทั่วแดนโลกธาตุนี้มี นี่สอนอย่างเดียวกันหมดเพราะสิ่งเหล่านี้มีมาอย่างนั้นดั้งเดิม